นี่ครับกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องเซียนแอทุกคนครับวันนี้เรามาลงปลากันอยู่ที่เขื่อนลำตะคลองครับผมสวัสดีประเทศเพื่อนบ้านจุงกะคลุกๆเนี่ยครับ
เฮ้ยไม่เจอเจอได้เมียครับ
นี่ครับหอยครับโอ้โห ลงไปมุดทีเดียวหอยเต็มกำมือครับ นี่ครับ โอ้โหหอยเต็มกำมือครับ นี่ครับแต่ยังไม่เจอปลาครับผมเพราะเราก็ต้องต้องหว่านหว่านแหดูตอไปเรื่อยๆเจอตอเจออะไรอย่างงี้ครับ นี่ครับเป็นครั้งที่สองที่ผมมาเขื่อนลำตะคลองครับผมตอนแรกมาเมื่อวันที่หนึ่ง กันยาครับที่เขาเปิดเขื่อนแต่นี้เที่ยวนี้น้ำมันแห้งจัดเลยครับเพื่อน้องก็เลยพามา มาให้ถ่ายให้ครับผมถ่ายที่เขามาหว่านแหดูครับ
เอากี่ต่อวะ นี่ถูกไหม
นี่ครับก็เขาจะมุดครับถ้าเจอตอก็จะมุดดูครับผม นี่ครับก็ไปเรื่อยๆครับต้องหว่านไปเรื่อยๆครับ นี่
ไปแล้ว
นี่ไม่ไม่น่าจะมีครับวันนี้ มีแต่หอยครับผมนี่ครับ ถ่ายบรรยากาศดูครับนูนนกบินครับอู้ท้องฟ้าสวยงามนี่ก็เขายายเที่ยงครับผมนี่ นี่ครับ จังหันใหญ่ครับนี่นี่ นี่ครับบรรยากาศครับผม นี่อันนี้ก็บรรยากาศยกโยครับ นี่ยกโยอันนี้บรรยากาศเขายิงยิงปลาครับ ผมก็เพิ่งเห็นนี่นะครับผมนี่ ดูครับเขาขึ้นยิงปลานี่ก็ทำที่ยิงปลาครับผม ผมเพิ่งเห็นนี่ครับ ปกติผมไม่เคยเห็นนะครับผมเพิ่งเห็นนี่ครับนี่ อาจจะโยกเยกโอ้โห โยกเยกหน่อยนะครับพี่น้องครับผมนี่ นี่ครับนี่เขายิงปลา นี่ครับ นี่ครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดของธรรมชาติครับเขื่อนครับผม
หวานทุกวันกัน
นี่ครับ
มีหวานตรง
นี่ครับเราก็อย่างนี้นะครับผม
นี่นะ หวานได้ไหมไม่ได้ก็เอามา
ให้ของหวานก็ได้ ตะยงนั่งตะยงนั่ง โยกเยกโยกเยกเลยครับผม นี่ครับ เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้บันไดเขาใช่ไหม โอ้ห้างห้างห้างยิงยิงปลาก็ขึ้นยิงปลางี้ครับผม
ถ่ายคนยิง
นี่ครับถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายคนยิงแล้วเขาไม่เคยเห็นหรอกนี่ก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน นี่ครับดูเขานั่งเราต้องทนเอาครับผมนี่ ดูครับ เนี่ยเขาจะขึ้น
มองไม่ค่อยเห็น
เขาจะขึ้นไปยิงอยู่งี้ครับผม
มีลมมาพักเดียวแต่ปั๊บ
นั่งถ้าใครง่วงนอนก็ตีลังกาตบตุ้มเลยครับผม นี่ครับ ดูบรรยากาศครับนี่ บรรยากาศสวยงามเสมอครับผมธรรมชาติครับ นี่จะลองดูอีกทีหนึ่งครับ จวดนี่นี่อยู่เขื่อนครับลำตะคองครับผม ก็จะชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่าเราจะโดนหรือไม่โดนอะไรก็ไปเรื่อยๆครับถ่ายให้ดูธรรมชาติบรรยากาศ ในเขื่อนครับผม สวยงามครับโอ้โหนานๆได้มาทีนึงครับ ก็ถือว่า สุดยอดมากๆครับ เนี่ยช่วงที่มุดไปเนี่ยน้ำอยู่หกเมตรครับ น้องบอกว่าน้ำหกเมตรนะครับ
สามเมตร
มันกี่เมตร ประมาณเอาประมาณสามเมตรครับตรงนี้แต่ถ้าอีกฝั่งหนึ่งตรงนั้นอยู่ประมาณหกเมตรครับ วันนี้เขามาบ่อยครับเขาจะรู้ครับว่าน้ำตรงไหนลึกตื้นครับผมเราก็จะเข้าไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับผม จะเข้ากันไปเรื่อยๆเนี่ยนี่ปลาอะไรตัวหนึ่งแล้วไหนไหนปลาหางอะไรไหน ไหนโชว์ลงหน่อยดิ นี่หนึ่งเม็ดเลยครับไหนไหนโชว์ให้เห็นหน่อยโอ้นี่ครับหนึ่งเม็ดเลยครับ เริ่มเริ่มมาแล้วครับเริ่มเริ่มแล้วครับ นี่ครับตั้งท่าจะเอาแล้วครับผม นี่ครับโยกเยกโยกเยกหน่อยครับเรือโอ้โห จวดเลยครับ นี่ครับเรา นี่ครับ เรือหาอยู่กินชาวบ้านครับไปแล้วครับผมนี่เขาหาหอยนะครับที่มีตะแกรงตักอยู่นั่นนะเป็นเขาเรียกหอยที่หาหอยครับนี่ครับ ไปแล้วครับ ทางนี้ก็ยกยอครับเมื่อเมื่อกี้นี้ได้ปลานิลไซโลใหญ่แล้วครับนี่โชว์เมื่อกี้นี่ ถ่ายไม่ทันครับผม ไปแล้วครับ
ออกยัง ออกแล้วตอน
นี่ครับมาดูครับผมจะมีสักเม็ดไหมครับจะมีให้เห็นไหมมีไหม มีปลาไหม
ตัวมันน้อยครับตัวเดียว
อ่าหลุดหลุดอีกเลย ไหนครับ อ๋อปลาปลาอะไรปลากระมัง
ประมาณสองตัว
ปลากระมังสองตัวครับผมหลุดครับ นี่ครับก็นี่ครับใช้เหถีช่วยครับผม นี่ครับได้สองตัว ไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับ
ไหน
นี่
ไหนปรากฏ ไหน ครับ
นี่ครับ
คือปรากฏทางตัวหนึ่ง
ไหนปลากดคัง
นี่อยู่ในแหเลย
ไหนพี่ยงดูดิดูปลากดคังเลยดิไอ้ยาสามตัวลืมเห็นปลากด นี่นี่ไหนไหนเอา โอ้ปลากดครับผมปลากดหางแดง ปลากดคังใช่ไหม
เดียวดีกว่า
นี่ครับยกโยครับกองไผ่เราดูครับดูครับนี่นานๆมาเจอโอ้ ดูปลานิลครับดูพี่น้องเอ้ยนะไปไกลๆอีกไปอีกไปอีก
ได้ไม่ได้แล้ว
นี่ครับดูปลานิลมีแต่ไซส์ กิโลยังสองกิโลไปยงนี่ไปขอขอไปฮะ
แล้วจะสนใจ
โอ้โหใส่ตัวละสองกิโลครับนี่ปลานิลนี่ครับ ยกยอนะครับเพียงยกยอครับนี่ยกไม่ไหวครับดู
ไง
โอ้โหเป็นไง
เต้าอ่ะ
เป็นไงเป็นไงสุดยอดเลย นี่ครับคือนี่ครับ เขื่อนลำตะคองของเราครับปลาธรรมชาตินี่ไซส์ตัวสองกิโลกว่าได้ไหม
ได้
โอ้โหนี่ครับ
ประมาณสองโลสองสองโลสาม
อ๋อสองโลสองสองโลสามนี่ครับอยู่ที่เขื่อนลำตะคลองครับผมวันนี้วันนี้มาถ่ายอยู่นี่อีกแล้วนี่ดูครับโอ้ พี่น้องเอ้ยใส่ดูครับดู ดูใส่ปลานะครับ ใหญ่ๆบึกบึกดูหูมีแต่ไซส์สองโลกว่าครับชุดนี้ ตัวโลกว่าน่าจะมีน้อยเนาะ
มีอยู่สองตัวสามตัว
อ๋อตัวโลกว่ามีตรงนอกนั้นมีแต่สองกิโลขึ้น
อันนั้นมีสอง
ยอดสุดยอด ไหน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  ไหนปลาอะไรครับ
ปะบูปะบู
โอ้ โห กิโลครับพี่จับจับเน้นๆเลยอือ ตัวกิโลครับนี่ นี่คือลำตะคลองของเราครับธรรมชาติครับ
โดนแล้วครับ
จับเอาเลยครับโดเริ่มโดนแล้วครับโดนแล้วครับตัวหนึ่งครับ
ระวัง มือตกน้ำนะ
จับยังไงอะระวังตกนะพี่
โดนสายแหล่ะ
นี่
ตั้งมัดไว้ยัง
พี่หันมาดีๆเอาหันมาดีๆ โอ้นี่ก็ระวังระวังสะดัดนะ นี่ครับพี่เดี๋ยวครับไทยชมครับนี่ครับปลาบูครับผม นี่ครับผมเจอแล้วครับที่เขื่อนของเราครับหลุดไหม นี่ครับพี่น้องครับ
กูปลาออกแล้ว
ฮะ
แต่ยงเดี๋ยวนะ
โอ้บอกไม้เต็มเลยว่ะ
เออเต็มเลยอย่าพึ่งนะ
นี่นี่นี่
เอาหัวเลยว่ะ
เอาแหนี่ครอบไหม
ผมเหมือนโดนตัวใหญ่อะ
เอาพีอีครอบก่อนครับผมเดี๋ยวก่อนนะครับผมเจอตัวใหญ่ด้วย
เหมือนเหมือนไม่รู้ว่าใช่ไหม
รอดูครับจะเอาพีอี
เอาลงไปเนี่ย
ขอมุดแล้วครับผม ก็จะชมกันไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับผมนี่ นี่เราก็จะชมอย่างนี้ครับโอ้ต้องยืนดูก่อนครับผมนี่นี่ครับ นี่บรรยากาศอยู่มาอีกฝั่งหนึ่งของเขื่อนลำตะคลองครับ นี่เขามุดครับหอยก็เยอะครับหอยนี่ นี่ครับ
นิดน้อยตัวนี้วะ
แกพี่อีว่าจบเว้ย
มันยังไม่ทันจุ่มหรอก
นี่พี่
พูดจะเออ
ปลานิ้นเนี่ย
ฮะ เท่าฝ่ามือใช่ไหม ตอนนี้ถ้าห้าหกขีด นี่ครับก็ลงกันไปเรื่อยๆครับงมไปเรื่อยๆครับ
เออมันต่ำปุ๊กปุ๊กปุ๊ก
เจอปลาช่อนใช่ไหม เนี่ยพอเจอปลาช่อนครับผม เดี๋ยวจะลุ้นจน จนกว่าจะขึ้นครับลุ้นไปเรื่อยๆลุ้นไปด้วยกันครับจะยังไงครับผม นี่ครับ อ่างช่วงที่เขามุดผมก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ให้ชมครับ อ่างเก็บน้ำเขื่อนลำตะคลอง นี่ครับโอ้ดูกระตุกอยู่มันกระตุกดึงดึงเห
ผมโดน
บรรยากาศครับ บรรยากาศลำตะคลองโอ้โหสุดยอดมาก ชอบมากเลยนานๆได้มาทีนึงครับ นี่ครับเขาปลูก
หนาว อ่ะเย็น เย็นแต่ปลาช่อนอยู่นี่แหละ
ปลูกเนี่ยฮะ
ช่อนตัวใหญ่อยู่นะ
ยังไงอยู่
เนี่ย
เออ
ตัวเป็นโลเลยใช่ไหม อันนี้ก็ผูกปลานิลไว้ก่อนครับ
ปลานิลตรงนี้เห็นอยู่ไหมนะ
ปลานิล
อยู่ข้าง
เดี๋ยวผูกไว้ก่อนครับ
อยู่ข้าง
นี่ครับมาลุ้นดูครับว่าโอ้ นี่หนึ่งเม็ดมาแล้วครับ ปลานิลครับนี่ ไหนไหน ไหนดูนี่นี่ปลานิลครับ นี่ครับมาหนึ่งเม็ดแล้วครับมาเรื่อยๆครับผมนี่หนึ่งเม็ดแล้วครับปลานิลครับ นี่ครับปลานิลจับโชว์หน่อย ก็พออยู่ห้าขีดหกขีด
ช่อนไปไหนวะ ไปช่อน
นี่ยังยังปลานิลอันนี้ขึ้นมายังมีในนั้นอีกนะครับผมนี่ใสใหญ่ใสอ้วนๆเลยครับดึงขึ้นมาแล้วครับผมพอจะมีให้เห็นไหมครับลุ้นกันเลยครับ ดูกันไปเรื่อยๆครับผมจะมีให้เห็นไหมครับจะมีไหมครับ ไม่รู้กี่ตัวกี่เม็ดนะครับผม แต่เห็นเขาเห็นแววๆอยู่ครับตรงขาน่าจะมีปลานิลใหญ่อยู่ครับผม นี่ครับ อยู่เขื่อนลำตะคลองครับวันนี้มาโอ้ทั้งปลาน้อยปลาใหญ่ปลาอะไรสารพัดปลาครับดูอยู่ในนี้ครับ นี่นะดูครับดูมีโหหลายเม็ดเลยครับนี่ นี่ครับดูครับทั้งใหญ่ทั้งเล็กมีโอ้โหนี่นี่
ปลานั่นไปไหนฮะ
นี่นี่ นี่นี่เอาโชว์ปลานิลใหญ่หน่อยดิ ดูปลานิลใหญ่หน่อยดิพี่ นี่ครับดูปลานิลใหญ่หน่อยโอ้โหตรงคงตะเคียนอะไร เต็มอยู่นี่ครับนี่นี่นี่จับจับแค่จับยกให้มันดูหน่อย จับแค่ตัวเดียวก่อน โอ้นี่นี่ครับปลานิลใหญ่ครับ นี่ครับปลานิลใหญ่ครับโอ้นี่ครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับปลานิลขึ้นมาเรียบร้อยครับผม เพราะว่ากว่าจะแกะเสร็จครับนี่นี่ไซส์กิโลกว่าครับไม่น่าเกินโลสองขีดครับนี่นี่ได้หลายหลายตัวเลยครับเมื่อกี้เนี่ยทีเดียวนะครับนี่แกะเรียบร้อยครับผมนี่สุดยอดครับอยู่เขื่อนลำตะคลองตอนนี้ เดี๋ยวจะไปที่ต่อเรื่อยๆครับนี่ดูวิวครับผมนี่ ไปเรื่อยๆครับ
แกต่อก่อนแกเชือก
นี่ครับพี่น้อง
เจอต่อ
จัดยังจานจัดยังนี่ครับ เราก็หว่านแหจับปลายังไงได้บ้างไม่ได้บ้างครับผมก็นี่แต่อันนี้ก็พอได้กินอยู่ครับนี่ยังเยอะอยู่ครับ ทั้งเล็กทั้งใหญ่ก็ได้ประมาณยี่สิบกว่าตัวครับ เฉพาะปลาเล็กปลาใหญ่ เอานั้นเอาหอย อ่านี่ครับโอ้บรรยากาศกำลังสวยเลยภาพนี่สวยมากเลยจาน จัดยังนี่ครับเตรียมแล้วครับ นี่ นี่ครับเตรียมแล้วครับผม สวยงามภาพนี้สวยงามสวยงามแน่เลยครับ จวดครอบเลยโอ้โหสวยงาม นี่บรรยากาศครับหว่านแหจับปลาที่เขื่อนลำตะคองครับผม นี่ครับ เราก็จะขอ นี่ครับ ปิดกล้องก่อนครับผมเที่ยวหน้าเจอกันใหม่ครับผม นี่ครับ บรรยากาศสวยงามครับ นี่ธรรมชาติสุดยอดครับเขื่อนลำตะคลองครับผมนี่ เที่ยวหน้าเจอกันใหม่ครับ นี่ครับมาชมครับพี่น้องมาชมครับผมนี่คือลำตะคลองนี่เต็มภาวะครับดูครับ ทีเดียวครับ นี่ครับเจ้าของลำตะคลองครับมุดน้ำตรงนี้กี่เมตรนะสามเมตรน้ำอยู่ประมาณสามเมตรครับผมนี่โอ้โหเต็มภาวะเลยเอา เต็มที่เลยครับโอ้โหทีหนึ่งครับเกือบยี่สิบตัวนะ แต่ตัวไม่ใหญ่ครับเจอเป็นบาง บางจุดครับบางจุดก็ปลานิลไซส์ใหญ่ไซส์กิโลงี้ครับอันนี้ก็ไซส์เล็กอยู่ครับผมอ้าวก็สุดยอดครับผม